สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวาง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรครับ เสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันอังคารที่ 20 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ครับ ครูมวลชนจะนำพาพี่น้องมาเบิ่งราคาควายบาดนี้ เข้ามาโซนควายแล้วครับ ควายก็หลากหลายอยู่นะครับ นำพี่นำน้องมาเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศครับ โซนควายนี่
ฟังนี่จะได้เลย มันมาสี่มาทางนี้ล่ะ
พ่อลุงสบายดี เอามาจักตัว
เอามาสามตัว
เหลือตัวเดียวเลย
เหลือตัวเดียว
แม่สาว
แม่สาว
เอาจักบาทพ่อลุง
ได้ 21
เปิดไป 21,000
21,000
สูง 103 ไป
3,000 ก็บ่ซื้อ 4,000 กูรู้ตายตัวนี้
เปิดไป 21,000
โอ้ย ไอ้ 3,000 ขายข่อย
ต่อรองได้อีก
ครับ ต่อรองได้ครับ
มาจากไสพ่อลุง
นี่ล่ะ อยู่แถวยโสธรนี่ หนองสวง หนองสวง
ฮะ
หนองสวง
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้อง
085 301 0215
เอามันหมานครับ
ของแท้เด้อตา ของแท้หรือของปลอม เออ แท้
เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่
เปิด 17,000
17 เพิ่นเปิดไว้ 17,000 สายพ่อดัง บ่ฮู้สายพ่อเพิ่น แต่ว่าพ่อเพิ่นสายดัง บึ้ม สวัสดีครับท่าน โอ้ย ครูมวลชนสเตชั่น จากร้อยเอ็ด
บ้าน
ยูทูบเบอร์ชื่อดังจากร้อยเอ็ดพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ฝากติดตามชม
บ้านสมหวัง
โอเคครับ
เอามันหมานครับ มันหมาน
มาหน้าแล้วบ่ครับผม
มาบ้านหนึ่งหัน
โอ้ บ่ครับ
โซนงัวแล้วแล้วละ
โอ้ บ่ ผมบ่ได้ไปครับผม อ้าว หอยองค์
ครับผม
มาจากไหนตัวนี้ วิจารณ์เบิ่ง
เสียเขาอย่างเดียว
โอ้ เสียเขา เขามันเป็นยังไง เขาบ่เปิด โอ้ เขาลอยไป เขาลอยนิดนึงเพิ่นว่า
เขาข้างหนึ่งมันแปลงซั่น เขาข้างหนึ่งมันนั่งสิ
เขาบ่คือกันบ่ครับ
เขาบ่คือกัน
มาเบิ่ง มาเบิ่ง
สีผิวแม่นเบิด สีผิว เขาสังเกต เขาบ่คือกัน นี่ นี่ เห็นบ่นี่ นี่ มันจะออกแกวกกระเทือนมา เห็นบ่
น่ะ เบิ่งเซียนเว้าเด้อพี่น้อง เบิ่งเซียน
แต่ว่าอันใดได้เบิดผิดแต่เขา
ผมเบิ่งนี่ว่ามันงามโลด เซียนเพิ่นน้อยเติมเพิ่นว่าเขาผิดกันนิดนึง จักหน่อย
เบิ่มพันล้านครับ เบิ่มพันล้าน
เบิ่มพันล้านของแท้พี่น้อง บ่ต้องห่วง สีสันได้เบิดทุกอย่าง เสียเขานิดนึงเพิ่นว่า ผมมันเบิ่งบ่ออกดอก พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่ออกก็ฟังเซียนเพิ่นเว้าพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งเอา
ว่ายูทูบเบอร์มีแต่ว่างามโลดเลย
มันงามอีหลีเลย
งามอยู่ครับ
ได้เท่าไหร่
17,000
17
เพิ่นให้ 15,000 มันได้แต่ทืน
อันให้เกิน 15 แน่เพิ่นว่า
เออ
บอกว่าพี่นี่บอกว่าให้ 15,000
นี่ผู้เพิ่นให้ 15,000
นี่ผู้เพิ่นให้ 15,000 ให้เพิ่นแน่จักหน่อย ให้เพิ่นอีกจักหน่อยแน่ ให้เพิ่น โอ้ บ่สู้ป้าควายงาม มันงามแต่เด้นี่พี่น้อง งามงามสายบัว
เกินไป 100 หนึ่งอะใครเนาะพ่อลุง
เกิน ไม่เติงให้เกินแนว
โอ้ย ค่ารถก็ให้ได้แน่ 320 ปุ้น ค่ารถเขามานี่
มาจากไสพ่อลุง
พุ่นน่ะ ไสมูลพุ่น
ทรายมูล
ห้อยเติงเงินบ่ถึงตัว ห้อยเติงเงินบ่ถึง
แม่นบ่เสือ
พ่อใหญ่เติงนี่เอาเมียซื่อๆ เด้อเงินบ่เอา
เนี่ย เนี่ย นั่น ออกอากาศได้ห้อยเติง แก้ได้แก้ข่าว
ให้กันเพิ่น
เพิ่นอยากได้ 17 พ่อมีเบอร์โทรบ่
063
063
121
121
0685
0685 ผู้ใดอยากได้ควายงามไปเลี้ยงพี่น้อง โทรมาเบอร์นี้ได้ เอาไปเลี้ยง สายพันธุ์ดัง สายพอเบิ่มพันล้านเนาะ
เบิ่มพันล้าน
งามอีหลีพี่น้อง ผมเบิ่ง
มื้อเอ็ดดีบ่
โอ้ย ไม่ต่ำ
แล้ว
17 ร้อย
โอ้ ผมฟังผิด
15 ต่อหอยต่ำ
ผมฟังผิดว่ามา 11,000 เดี๋ยวสิเอาแล้ว
เอ้า งาม
หอยต่ำยางใส่พี่น้อง ยางใส่เลย เอ้า ให้เพิ่นตัวไหนต่ำเพิ่นอยู่ไหน
ผมได้ยินว่า 11,000 นั่นนี่ โอ้ ดี
เอา มันมัน
หอยต่ำได้ไหม
แต่ก็ยังห่างมากครับ
ได้แล้วได้ขาย
ห่างแต่คุยกับคนบ่ห่าง
เอามาจากโตบ่
เอามาหลายตัวอยู่ บ่ได้ขายจักตัว
แม่นติบ่เนี่ย แม่ลูกบ่ครับ เปิดจักบาทนี่
นี่ 25,000 นี่
25,000 โคมนั่นเด้
โคมนั่น 12,000
ฮะ 12,000 12,000 นี่ 12,000 ครับ อันนี้ 25,000 โคมได้อีกบาท
บ่ สองโคมนี่แหละ
ต่อรองได้อีก
ต่อได้อยู่
มาจากไสอ่ะ
ทางสุรินทร์
ลูกผู้หรือลูกแม่
อันนี้ลูกผู้ อันนี้ลูกแม่
นี่โคมนี่ลูกแม่ครับ 25,000 นี่ 12,000 ลูกผู้
แปดออกบ่ได้บ่
เอาไปต้องการไปเลี้ยง ฝากเบอร์ให้ได้พ่อลุง
092 612 8092
เอา มันๆ ครับ
ครับผม
ไปลูกไป สวัสดีเสีย เหลือจักตัว
แม่ลูกว่า
ไหน
นี่ครับ
นั่นที่ลูกมันน่ะ
ครับ
เอาจักบาทอ่ะ
อยาก 22 ครับ
22 ลูกผู้หรือลูกแม่
ลูกแม่ครับ
22 ก็นั่นไปนั่นล่ะ นี่ลูก ครับ ลูกมัน อยากได้ 22 แม่สูง 130 บวก ต่อรองได้อีก ฝากเบอร์
081 507 3539
มันหมาเนี่ยอ่ะเด้อ
ครับ ครับ ครับ
ไม่มีสนามดอกไม้ บ่ได้พ้อกันดูเนาะ
ครับผม <laughs> พ่อใหญ่แตะ เห็นหน้าเจ้าละ
เรียกกันนะ
เออ
เจ้าไปเอาอยู่นะ
แม่ลูกตีอานี่
แม่ลูกเด้พ่อ
แม่ ลูกแม่
ลูกแม่นี่
คือจังเหลียวคุยลูกไผ
ลูกบักใดผู้นี่ บ่ได้สอกให้เจ้า
อยากได้จักบาท
อยากได้เห็น 19,000
19,000 โอ้
ถือคักได้ควายงัวก็ได้
แม่ท้องว่าง
เอาบ่หัวหน้า แม่ลูก
19,000
เออ แม่ลูก ขายรูปได้มื้อเนี่ย มื้อรูปได้
19,000
ซ้ำเกียร์ไม่ทั้งไปแล้วอะไรก็ได้
ต่อรองได้อีกบ่นี่
ได้แล้วเนาะ
เอาฝากเบอร์พี่น้อง
083 ครับ 995 8088
มันหมาเด้อหาเด้อ
ห้อยดีม เอา ซุ้ม
เออ
หมื่น ควายคือที่มาต่ำคน
โอ้ย สวัสดีอ่ะ แม่ลูก
จ้า
เอาจักบาทอ่ะ
28,000
ลูกผู้หรือลูกแม่
ลูกแม่จ้ะ
ลูกแม่ ลูกไผล่ะคืออุ้ยหุย
จักแม่นลูกผู้ใดบุนี่
28,000 บาทครับ อ้างดี
ต่อรองได้
ต่อรองได้ มาจากไสครับ
มาจากกาฬสินธุ์จ้ะ
เอา ใครต้องการไปเลี้ยงครับ แม่ก็อ้างดีอยู่ ฝากเบอร์ให้พี่น้องนะครับ
093 092 4352
อ้าว มันหมาน
กาฬสินธุ์จ้ะ
มันหมานครับผม
ลุกขึ้นได้ ลุกขึ้น ลุกขึ้น มาแต่ปองแม่ปองเก่านี่ล่ะลูก
สิขายมาได้มาเอา9,500 9,000ไปมาแช่เอามา 9,000
ยังตัวเดียวเดี๋ยวพอยี่แต่นี่
สอง
ใส่
ตัวนึงผูกไว้อยู่
ห้อย
มันกันบ่ได้มันอยู่โคบกัน บ่ 9,500
โอ้ยมาซื้อเลขมันก็กลับ
ก็5,900ขายเพิ่นล้นเลยเนาะ
ว่าตัวรถอยู่ได้บ่ทันได้รถได้นี่ ค่อยบ่พอ
ก็เพิ่นให้หาเพิ่นว่า5,900ก็ขายล้นตัวคดีขาย
ค่อยขายไปนี่แหละ
เออ
เอาอยู่หรอกวะหาซื้อของ
มันได้ให้เราก็สิเอาอยู่
เออ
แต่ว่าผู้ขายที่ให้บ่ทันได้
เออ เอาไผมักก็ฝากเบอร์พ่อเนี่ยแตะ
086 257 8413 พ่อจะเตี้ยค่อยน้อย
หมานหมาน
มันหมานชมพอดปาก
สาธุ อันนี้เอาเท่าไหร่ครับนี่
15,500
ห้องว่างวะ
ครับ
15,500ครับ ตีนว่างรถเขาโบจัก ถ้าเป็นอย่างบุญมันมีกันดีไป สูง 130 บวกคนนี้ครับนี่
ไปให้หมอ
15,500 ต่อรองได้อีก
แม่นต่อได้
มาจากไส
อยู่ยโสนี่แหละ
ฝากเบอร์
064 686 1270 ครับ
อ้าว มันมาน่ะ
ครับผม
ไงดีอยู่เด้ครับ
เว้เว้ 500 นะ เออ เอาอยู่อ่ะ โอ้ย ยังอันนี้เดียว
โอ้โห ม่วนแต่ว่า
สวัสดีอ่ะ
สวัสดีครับ
แม่ลูก
แม่ลูกกว่า
เอาจักบาทละ
เอา 17,500 นี่ครับ
คักบ่บาท
แม่กับลูกนี่
แม่กับลูก 17,500 มัน เอาขายไว้คักรถเฮา
เลี้ยงบ่ ก็สิเลี้ยงผู้เดียวเบิด
17,000
พอมันบ่มีคนต่อ
ลูกกับลูกแม่อีก
แม่
ต่อรองได้อีก
แม่กับแม่
ต่อรองได้อีก
ต่อได้ครับ
มองเอาอีหลีเท่าไหร่
เอา 6,500 ครับ
เอา 16,500
ครับผม
ฝากเบอร์ไว้ก่อนรถนี่ไผอยากได้อะ
เอา 097 995 3657 ครับ
ลองเบิ่งแล้วก็ถืกว่านี่บ่ซื้อ เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย กูลูกกับลูกแม่เด้นี่ รับประกันตำหนิ
รับประกันขาถกขาถอนครับ
เอาเบิ่งครับพี่น้องเอ้ย ลูกกับลูกแม่ เอาซื้อไปเลี้ยง ผู้คือแม่ลูกชายนี่ เอาจักบาทลูก
13,500
13,500 ครับผมบาท
นี่มันหน่อย
บ่เอามันหน่อย
13,500 13,500 ผู้ ต่อรองได้อีก ไม่อยากใส่ล่ะ
ประกาศครับ
ฝากเบอร์ให้พี่น้องหน่อย
080 746 8532
เอามันมานะลูกนะ เอา หมื่นกว่าบาทนี่ครับ สวัสดีอ่ะ แม่ลูก
ครับแม่ลูก
ลูกผู้หรือลูกแม่
ลูกแม่ครับ
เลี้ยงไอ้ไห้เลยนี่ ลูกไผ
ขายตายเขา
เจ้าจักบาท
โอ้ย25 นึง
95แม่บักสูง104
เดี๋ยวผมจะได้ขายควาย
ค่อยๆไป
ผมบ่ปากบ่ตีน
เง่ากับเง่าห่างกับใหญ่อยู่
ราคาก็ถือ
ราคาก็พอฟัง เอ้า ใครอยากสนใจไปเลี้ยงต่อรองได้เล็กน้อย
ครับ
ฝากเบอร์
โอ้ เบอร์โทรเจ้าของหรอกป๋า
มาจากไส
กาฬสินธุ์ครับ กาฬสินธุ์
เอามาเด้ออาเด้อ
ได้ขายตัวแล้ว
ขายผู้ตู้ตาสองตัว ต้องผมวันก็คือดิผม
โอ้ยอยู่นำข่อย 23 มีแต่จูงไปข้ามแดน ข่อยมีแต่รอด 3,000 มารอด 3,000 ขาย 6,000 ข่อยเลย ตีละให้เรา
เงินมาทีนี้เมื่อเราผมก็คือ
ไปเฮ็ดใบมาให้เขา
ลงใส่ ลงใส่
เอาเบิ่งครับบรรยากาศ การค้าขายก็เบิ่งฟังว่าเว้ากันนี่ก็อืดอยู่ครับ มื้อนี้มีแต่ให้ถืกๆ ถืกแล้วก็ขายไปมันขาดทุนหลาย ผู้ อันนี้ผู้คือแม่อัน
ผู้ครับ
ผู้น้อย เอาจักบาทนี่
ก็ 7,000
7,000 ซื่อๆ นี่
7,000 ซื่อ
ๆ ผู้น้อยครับ 7,000 ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก
ฝากเบอร์ ฝากเบอร์
088
ว่า
4836 038
อ้าว มันหมานครับ ขอบคุณครับ
หาเอาไป ผิวมันแน่นนะวะ
สวัสดีเสี่ย ขายเบิดแล้วบ่ เอาไปซื้อ ทั้งซื้อทั้งขายไปเรื่อยๆ ครับผม <laughs> ขายเบิดแล้วบ่
เออ ผมขายแล้ว ขาย เฮ้ย ตัวใหญ่มือเดียวเลย
เนี่ย พูดอ่ะ หมื่น
นี่
เออ
ผมตัด
ครับผม เอาก็ขายดันไปแล้วเฮา
แม่น ดันเอาเงินบ่
ครับ หมุนไปเรื่อย แมงจีนูน ถุงละ 100
ทำว่าบ่ได้ว่าเจ้าเดี๋ยวเป็นพันสองพัน โอ้ย
ไอ้บ่ที่น้องกันจบตัว
แม่นอยู่ ก็เบิ่งแน่อยู่พันนั่นน่ะ เบิ่งแย่งกันแน่ไอ้ตาย เจ้าสิยามนี้ก็ได้อยู่ เบิ่งแย่งกันยามนี้ ไปเบิ่งแย่งกันยามไหน ไปมา
เอาพี่น้องชมบรรยากาศครับ ผมย่างไป บ่ทันได้หม่องย่างไป <laughs> กล้วยหนาแน่นโพด นี่แหละครับบรรยากาศตลาดนัดบ้านเชียงหวาง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร โซนควายครับหลาย แต่มีแต่นายห้างมาซื้อกับนายฮ้อยซื้อ กดกันครับ ผู้เอามาขายก็ขาดทุน มันก็ขายยาก การค้าขาย การทำมาหากินของพี่ของน้อง สู้ชีวิตไปครับ ตื่นแต่ดึก ลุกแต่เช้า เดินทางมาทำมาหากิน คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องส่ำนี้ครับ ขอพี่น้องจงมีความสุขความเจริญ มั่งมีสีสุข อยู่ซุ่มกินเย็นกันทุกคนนะ สำบายดี